สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนันพัฒน์แก้วคำจันทร์ รองผู้กำกับลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่โรงเรียนวัดสลุด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตสอง นางสาวอัจฉริยพร ศักดิ์บุตรีตระกูล ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวมณีรัตน์ รัตนวิชัย รองผู้อำนวยการโรงเรียน ได้จัดกิจกรรมวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนของทุกปีค่ะ โดยมีดร.พร้อมบุญรักสุระ รองผู้อำนวยการ เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตสองเป็นประธานในพิธี
สำนักงาน
ลูกเสือเนตรนารีผู้บังคับบัญชาและผู้ควบคุมแถว พร้อมกันบริเวณสนามโรงเรียนวัดสลุด เริ่มวางพวงมาลาที่กองจนครบหกกอง จากนั้นเมื่อประธานในพิธีมาถึง ได้รับการต้อนรับจากลูกเสือกองเกียรติยศ เพื่อร่วมพิธีถวายราชสดุดีวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า หรือวันวชิราวุธ ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ หก ซึ่งพระองค์นั้นได้เป็นผู้พระราชทานกำเนิดกิจการลูกเสือไทยขึ้นโดยมีนางสาวอัจฉริยาพรศักดิ์บุตรีตระกูลผู้อำนวยการเป็นผู้กล่าวรายงาน เมื่อประธานในพิธีวางพวงมาลาจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย แล้วนำถวายราชสดุดี และกล่าวสดุดีเทิดพระเกียรติล้นเกล้ารัชกาลที่ หก จากนั้นให้โอวาทลูกเสือเนตรนารี ให้รู้จักรักสามัคคีมีระเบียบวินัยและมีจิตอาสา
กิจกรรมลูกเสือปลูกฝังให้เยาวชนมีอุดมการณ์รักชาติรักแผ่นดิน
เมื่อประธานในพิธีเดินทางกลับ ผู้บังคับบัญชาลูกเสือนำลูกเสือไปบำเพ็ญประโยชน์ตามจุดที่ได้รับมอบหมาย
ทธีรราชเจ้า จอมไทย กำเนิดลูกเสือไป ทั่วลา กิจกรรม ต่างร่วมใจ ร่วมฝึก วันที่ ยี่สิบห้า ทั่วทวน นึกถึง เหล่าลูกเสือ ต่างพร้อม เพรียงกัน ยึดมั่นวันสำคัญ ทุกครั้ง เป็นวันดับสิ้นพรัน องค์ท่าน ยึดมั่นมิหยุดยั้ง ต่างพร้อม สดุดี